สวัสดีค่ะ พี่หยาชามุกคนเดิมนะคะ วันนี้พี่หยาจะมาสอนสูตร rainbow หรือ UNICORN ค่ะ ทุกคนคะแคปหน้าจอเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีไม่เยอะนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ เทน้ำแดงค่ะ 20 ml เทใส่ในแก้วผสมค่ะ เทนมจืดคาร์เนชั่น 20 ml ค่ะ เทใส่แก้วผสมนะคะ จืดเมจิค่ะ 40 ml จ้า ใส่ในแก้วผสมค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ เราก็จะได้น้ำสีชมพูค่ะ จากนั้นมาทำน้ำสีฟ้าค่ะ ผงบลูมิ้นท์นะคะ ยี่ห้ออีเวิร์นแบบนี้เลยจ้า ใส่น้ำร้อนค่ะ ใส่เพียงนิดหน่อยนะคะ แค่ให้ละลายจ้ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นจืดคาร์เนชั่น 20 ml ค่ะ เทเลยจ้า จืดเมจิ 40 ml ค่ะ ผสมกันเลยจ้า เราก็จะได้น้ำสีฟ้าค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเสิร์ฟแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำสีชมพูลงไปก่อนเลยจ้า ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ใส่ให้พูนๆเลยนะคะ แบบนี้เลยจ้า แล้วเราก็เทน้ำสีฟ้าลงไปเลยจ้า จากนั้นนะคะ ตามด้วยจืดเมจิค่ะ สีจะหวานหวานแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เด็กๆชอบ วัยรุ่นชอบมากเลยค่ะ UNICORN แก้วนี้มีต้นทุนรวม 15 บาทค่ะทุกคน ขอฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่หยาด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปดีๆ แบบนี้มาให้ทุกๆท่านได้ดูอีกค่ะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของร้านพี่หยานะคะ อยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ